And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ พรุ่งนี้วันพฤหัสบดีอีกแล้วนะครับผมปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อีกแล้ว แต่ว่าสัปดาห์ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมสังเกตกันหรือเปล่าครับว่าแลดูมันเงียบเหงาหน่อย กิจกรรมที่มีอยู่ตอนนี้นะครับผมก็เป็นพวกการ์ดไฮไลท์สเปนเนี่ยทองก็แจกไม่เยอะนะครับแล้ว epic ที่ออกมานะครับสัปดาห์นี้โดยเฉพาะนะครับคนก็จะเปิดไม่เยอะ ส่วนหนึ่งประกอบกับหลายคนก็เก็บทองไว้เพื่อรอแพ็คที่คาดกันว่าน่าจะมาปลายเดือนนี้นะฮะนั่นก็คือ เอ็ม เอส เอ็น นะครับอันนี้คือยังไม่ใช่ทางการนะ แต่คาดกันว่าจะมาช่วงปลายเดือนถ้ามานะฮะนั่นเป็นเหตุผลหลักๆนะครับที่ทำให้ช่วงนี้อาจจะดูเงียบเหงาหน่อยนะครับผมสังเกตได้เลยนะครับจากความเคลื่อนไหวกระแสต่างๆเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันเงียบจริงๆ ช่วงนี้นะครับก็หวังว่าพรุ่งนี้นะฮะควรจะมีอะไรมาให้ตื่นเต้นหน่อยนะครับก่อนที่ เอ็ม เอส เอ็น จะมา หรืออาจจะเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่มันอาจจะเงียบต่อนะครับแต่จะว่าไปกิจกรรมของสเปน National Team Campaign ตรงนี้เนี่ยมันก็จะหมดพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับผมซึ่งถ้าในเกมมันก็จะมีแคมเปญหรือ Objective ภารกิจที่ควรจะต้องมาแทนอีเวนต์นี้ด้วยนะครับหวังว่าอีเวนต์ที่จะมาแทนสเปนตรงนี้นะครับผมควรจะเป็นอีเวนต์ที่มันตื่นเต้นหน่อย แต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังเป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ทีมชาติอยู่นะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ถัดจากสเปนก็จะเป็นทีมชาติอื่นนะครับเช่นทีมชาติอังกฤษโปรตุเกสเยอรมันอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งถ้าเป็นรูปแบบเดิมกับทีมชาติสเปนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็คงไม่ได้ว้าวและมันก็คงเงียบเหงาต่ออีกหนึ่งสัปดาห์นะครับถ้ามาแจกการ์ดไฮไลท์เหมือนเดิมนะบอกเลยนะครับตอนนี้ความคาดหวังของหลายคนเนี่ยครับมันกลายเป็นว่าอารมณ์ของการ์ดไฮไลท์หรือแม้กระทั่งการ์ดเขียวนะครับมันเปรียบเสมือนเป็นการ์ด standard หรือการ์ดธรรมดาของภาคที่แล้วไปแล้วนะผมว่าความรู้สึกแบบนั้นเลยนะครับแม้กระทั่งคนที่ทำสาย full team ผมเองผมก็ทำสาย full team นะครับ full team การ์ดไฮไลท์การ์ดเขียวเนี่ยถามว่ายังทำยังเล่นอยู่ไหมเล่นอยู่นะครับแต่ว่าความรู้สึกมันก็คงอาจจะเหมือนกับบางคนนะครับที่ยังไงมันก็คงต้องมี epic มี Showtime ประดับไว้บ้างในแต่ละสัปดาห์ที่ออกมานะครับอย่างน้อยๆนะถ้าตัวแจกเนี่ยผมคิดว่าการ์ดไฮไลท์ก็ไม่น่าเกลียดเออแต่ไม่ต้องเป็นการ์ดไฮไลท์ที่ค่าพลังสูงก็ได้นะครับอาจจะใส่ skill พิเศษมาสักหน่อยนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าพรุ่งนี้จะมี Objective หรือว่าอีเวนต์แคมเปญอะไรต่อจากแพ็คต่อจากอีเวนต์ของทีมชาติสเปนนะครับแต่ถ้าให้เดาก็คงเป็นอีเวนต์ทีมชาติเหมือนกันแต่อาจจะเป็นสเปนหรือทีมชาติอื่นก็ว่ากันไปนะครับส่วนตัว epic เนี่ยผมก็เข้าใจนะบางคนก็จะบอกว่าโอ้โหมีแต่การ์ดเก่าตัวเก่าๆเดิมๆวนไปวนมาเดิม ผมก็เข้าใจทั้งสองมุมนะเข้าใจทั้งพี่โคแล้วก็เข้าใจทั้งคนเล่นนะเราในฐานะคนเล่นเราก็อยากได้การ์ดใหม่ๆออกมาให้เราได้ตามล่ากันโดยเฉพาะพวกตำนานใหม่ๆนะครับแต่ผมบอกเลยเชื่อเลยเธอเชื่อเถอะนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยพวก epic หรือว่าตำนานการ์ดใหม่ๆที่จะออกมานะครับผมอย่างน้อยคิดว่าถ้าจะมาตื่นเต้นหรือมีตัว epic ใหม่ๆจริงๆเนี่ยอย่างน้อยสุดนะครับอย่างไวสุดอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นในเวอร์ชั่น สี่จุดสอง สี่จุดสองจุดศูนย์ ซึ่งมันจะอัปเดตช่วงประมาณเดือนหน้านะครับ สี่จุดสอง นะ ตอนนี้ สี่จุดหนึ่ง อยู่นะ เดือนหน้าก็จะเป็นการโละการ์ด standard ที่ไม่ได้ไปต่อด้วยนะครับ การ์ดก็จะถูกล็อกตามที่ได้เคยประกาศไว้แล้วนะครับว่านักเตะผู้จัดการทีมเราสามารถเข้าไปดูในเกมได้ว่าตัวไหนของเราไม่ได้ไปต่อ มันจะถูกล็อกไว้และก็ไม่สามารถเอาไปเล่นได้นะฮะก็จะเป็น Limited Edition ไปนะครับ อย่างโค้ชก็จะเป็นพวกเยเกนคอปนะครับ ตัวการ์ดโค้ชฟรีนะ โค้ชที่ใช้ จี พี ซื้อนะครับ นักเตะก็เช่นพวกการ์ด standard ที่บางคนแขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับผมไปดูได้ครับผมทำพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ นั่นแหละครับในช่วง สี่จุดสอง เนี่ยถ้าเกิดมีอะไรตื่นเต้นหรือมีตำนานใหม่ก็อาจจะเป็นช่วงนั้นแหละครับที่เราจะได้ว้าวกันสักทีนะครับผมถามหน่อยครับตอนนี้เนี่ยพอมันเป็นช่วงที่รู้สึกว่าจะเงียบๆนะครับผมมีใครที่รู้สึกว่าตัวเองอิ่มหรือเปล่าอิ่มไหมหมายถึงอิ่มตัวนะฮะอิ่มตัวกับเกมนี้บอกกันได้ครับคุยกันได้นะครับผมอ่าผมก็รู้สึกได้ว่าบางคนอาจจะเฮ้ยหายไปไหนนะครับผมดูจากคอมเมนต์ดูจากเอ่อในในกลุ่มต่างๆนะครับผมอืมอาจจะเป็นช่วงพักเบรกช่วงเก็บทองหรืองานยุ่งเรียนยุ่งนะครับหรือว่าอาจจะเบื่อเบื่อเกมก็อาจจะพักไปอ่ะลองคุยกันได้ครับลองคุยกันได้ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผมเนาะไม่มีไม่มีใครห้ามว่าเราจะหยุดเล่นหรือจะยังไงนะครับผมแต่แค่อยากรู้ว่าเออรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะฮะว่าเกมมันเงียบเหงาลงหรือยังไงนะครับผมผมก็พยายามหาอะไรมาทำคลิปบอกนะครับเพื่อให้มันรู้สึกว่าไม่ว่างหรือ <laughs> หรือเป็นประโยชน์นะครับผมผมก็รู้ว่าบางคลิปที่ลงไปเนี่ยคนดูอาจจะไม่เยอะนะครับแต่เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตและระยะยาวคุณสามารถกดกลับกลับเข้ามาดูในคลิปต่างๆได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเกมเนี้ยผมว่ามันมันค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับมันจะไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงอะไรแบบกระทันหันนะครับโดยเฉพาะเป็นการอัปเดตแบบค่อยๆอัปเดตไปมันจะไม่มีแบบ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ตามที่พี่โคบอกไปนะจะจะเอาตัวเลขออกไปก็จะอัปเดตเป็น patch ๆแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นการรอบการวิ่งของการอัปเดตนะครับมันจะค่อยๆไปครับดังนั้นเนี่ยการอัปเดตแต่ละครั้งมันอาจจะมี gap บางครั้งที่รู้สึกว่าจะเงียบเหงานะครับผมเนี่ย partner มี partner มาใหม่นะครับผม partner ที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่ของ eFootball ก็เอาจริงนะผมยังจำชื่อไม่ได้เลยนะ <laughs> มันก็กลายเป็นว่าเป็นตัวที่อาจจะไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์อะไรมากนะครับผมมันก็ดูเงียบๆไปหน่อยนะครับว่ากันตามตรงนะนั่นแหละครับถ้าเป็นพวก Epic นะครับเดี๋ยวเรารอช่วงที่อัปเดต สี่จุดสอง นะครับตอนนั้นน่าจะได้ลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่า Epic จะมาเมื่อไหร่ช่วงช่วงนี้นะครับอัปเดตพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวแพ็กวันจันทร์มา Epic มาก็น่าจะเป็นตัว Epic เดิมที่อาจจะเราก็รู้กันล่วงหน้าอยู่แล้วว่า Epic ที่มันเข้า Database มาเนี่ยมีใครบ้างที่หลงเหลืออยู่นะครับเว้นแต่พรุ่งนี้พี่โคอาจจะเซอร์ไพรส์เล็กๆแล้วก็หวังเล็กๆนะครับว่าจะเพิ่ม Epic อะไรมาใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับผมเพื่อให้เราอยากได้กันมากขึ้นนะฮะก็ว่ากันไปครับคือเรื่องนี้เนี่ยพี่โดเขาฝากถามมาครับ พี่โดไม่ได้ฝากถาม <laughs> อ่ะพรุ่งนี้อย่างน้อยๆนะครับพี่โคก็มีเปยออกมานะครับผมว่ามีการ์ดเขียวออกมานั่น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 นะครับย้อนไปที่การ์ดเขียวการ์ดไฮไลท์นะครับผมบางคนก็อาจจะโอ้ไม่ได้ว้าวไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยครับพี่อ่ะผมก็มีหน้าที่มาบอกนะครับอืมไม่อยากให้มันเงียบเหงาจนเกินไปนะครับอ่ะพรุ่งนี้ภาพเปย Player of the Week นะครับผมออกมาแล้วนะฮะก็เปยมาสามเงานะครับโอ้โหเห็นแว็บแรกน่าจะเดากันได้เลยนะครับอืมน่าจะเดากันได้เลยนะเอาคนตีลังกานี้ก่อนนะครับผมจริงๆผมอยากจะเล่นมุกนะครับเอาไปหาภาพพวกแอนโทนีหรือว่าอะไรก็เป็นเป็นเป็นมีมาใส่นะครับแต่ขี้เกียจ <laughs> เอาตรงๆเลยแล้วกันนะฮะผลงานกับทีมชาติครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมแน่นอนครับกระโดดตีลังกายิงแบบนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะนี่เลยครับพี่โดของเรานั่นเองนะฮะคริสเตียโนโรนัลโดนะครับอายุขนาดนี้ยังตีลังกาฟาดได้ลูกนี้นะครับผมผมว่าถ้าพี่โคใจดีนะฮะใส่ booster อ่ะใส่ booster มาปะวะไม่ได้บอกว่ะไม่ได้บอกว่าการ์ดนี้มี booster หรือเปล่านะครับจากภาพเปยสัปดาห์นี้นะครับอ่าถ้าพี่โคใจดีนะครับผมก็ใส่ booster ให้พี่โดหน่อยแล้วใส่ค่าพลังมาสักร้อยสองหรือร้อยสามการ์ดเขียวร้อยสอง ร้อยสามตอนนี้มันก็มีนะเพราะฉะนั้นใส่พี่โดมาหน่อยนะครับผมเออถึงแม้ว่าตอนเนี้ยมันยังไม่มีพวกการ์ด Showtime การ์ด epic ของพี่โดหรือ big time นะครับอืมก็เข้าใจว่าไม่ได้เป็น partner หลักด้วยนะครับผมจะมาการ์ดพิเศษแบบนี้ก็คงเป็นร่างทีมชาติแบบนี้นี่แหละนะเพราะฉะนั้นนานๆนะมาทีนะทำค่าพลังพี่โดให้เยอะๆหน่อยนะครับร้อยสองเป็นอย่างน้อยนะผมขอแล้วพี่โคนะ <laughs> นะใส่ booster แล้วก็ยัดค่ายัดพลังให้มันเยอะๆหน่อยนะครับผมและไอ้ skill ที่ใส่มานี่คือ skill through pass นะครับเป็น skill แทงทะลุช่องเฉยเลยนะครับอืมอ่ะก็หวังว่าจะค่าพลังเยอะหน่อยนะครับอ่ะมาดูคนตนคนนี้นะครับคนนี้นะอันนี้ก็เดาไม่ยากเลยนะครับมัดจุกแบบนี้นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนเออถือว่าทำผลงานได้ดีกับทีมชาตินะครับผมปกติผลงานในทีมชาติเนี่ยในส่วนตัวเขาอาจจะดีแต่ว่าเออกับทีมชาติเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปไกลนะครับแต่ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ครับนานๆนะจะมีการ์ดเขียวของฮาแลนด์ในนามทีมชาตินอร์เวย์บ้างนะครับผมเออมาตามนี้เลยเออร์ลิงฮาแลนด์ครับถึงแม้ว่าจะมีการ์ดออกมาเยอะเหมือนกันนะครับแต่การ์ดทีมชาติของฮาแลนด์ที่เป็นทีมชาตินอร์เวย์มีไม่เยอะนะเท่าที่ผมจำได้นี่เป็นการ์ดนู่นเลยนะครับเป็นการ์ดเอ่อภาค สองพันยี่สิบสองไหมที่เป็นพื้นหลังสีฟ้าที่เป็นร่างดราก้อนบอลนะฮะตอนก่อนๆมาย้ายมาแมนซิตี้ด้วยซ้ำหรือย้ายมาช่วงแรกๆกันนะครับผมอันนั้นน่ะเออใช้กันเยอะนะครับผมเท่าที่จำได้นะฮะผมอาจจะจำไม่ได้ทั้งหมดนะครับเนาะก็มีฮาแลนด์ด้วยนะครับพรุ่งนี้เออส่วน skill นี่ถ้าแปลน่าจะเป็น skill long range curler นะครับ skill ปั่นซะงั้นนะครับผมทำประตูได้จากการปั่น skill ปั่นนะครับส่วนอีกคนนึงนะครับคนนี้นะครับอเล็กซานเดอร์ซักกาลินครับอเล็กซานเดอร์อิซักครับกับทีมชาติสวีเดนนะครับผมภาพตรงเป๊ะเลยนะครับก็เป็นกองหน้าทั้งหมดนะที่น่าสังเกตนะครับเออและเป็นหน้าเป้าหมดเลยนะเนี่ย <laughs> และปกติแพ็ค Player of the Week มันจะคะๆกันมาเนาะมีกองหน้ากองกลางปีกกองหลังอะไรพวกนี้แต่นี่คือภาพเปยมาเนี่ยคือกองหน้า สาม คนเลยนะเอ่อ skill ของสักกลินนะครับก็คือ double touch นะครับใส่ double touch มาให้นะครับอ่ะถึงแม้มันจะเป็นการ์ดเขียวไม่ได้ว้าวอะไร แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมีมีว้าวมีลุ้นให้ได้เอ่อเห็นว่าเออพี่โดเนี่ยค่าพลังน่าจะสูงๆให้หน่อยนะครับถ้าพี่โคไม่อยากให้เงียบเหงาพรุ่งนี้นะถ้าไม่มีกิจกรรมอะไรที่แบบตื่นเต้นอะไรมากอะใส่ค่าพลังพี่โดให้แบบร้อยสอง ร้อยสามให้หน่อยนะครับน้องเหมือนพวกแฮร์รี่เคนอะไรเงี้ยที่ค่าพลังสูงนะครับผมใส่ให้หน่อยนะครับร้อยสองอย่างน้อยนะขอร้องละแล้วก็ฮาแลนด์นะครับผมเป็นการ์ดทีมชาติที่นานๆเราจะได้เห็นทีนึงนะครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับโอเคก็นอกจากการ์ดเขียวแล้วพรุ่งนี้นะครับหวังว่าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆมาให้เพิ่มเติมอย่าให้เราได้เงียบเหงานะครับผมจนกว่าจะสิ้นเดือนนะครับหรือปลายเดือนนะครับก็ว่ากันต่ออีกทีนึงถ้าเกิดพรุ่งนี้มีอะไรอัปเดตที่น่าสนใจนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวนะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ